สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวนิยายพร้อมกับ ทำยังไงให้ได้กุญแจในธัญวลัยกันนะ โอเค หาเลยนามปากกาของเราจำปาสีขาวนะ คลิกเลย นี่เรื่องใหม่เราจะรีวิวเรื่องนี้ข้าคือฮ่องเต้นะ เรื่องนี้เป็นนิยายประมาณว่าอยู่ในยุคที่ผู้ชายขาดแคลน ผู้หญิงเป็นใหญ่ในการปกครองนะ คือมันเริ่มต้นจากว่าผู้ชายอ่ะเกิดโรคระบาดแล้วไม่สามารถกำเนิดผู้ชายส่วนมากจะเป็นผู้หญิง ผู้ชายก็เลยหายาก และคนที่ปกครองณแคว้นแห่งนี้ก็คือเป็นผู้หญิง ก็จะแบบเนี้ยค่ะ นี่ประมาณนี้นะ ก็คือผู้ชายที่จะเป็นนายสนมที่จะเข้ามาก็เหมือนประมาณว่าแย่งชิงดีชิงเด่น เพื่อที่จะได้เป็นสนมข้างกายของฮ่องเต้ที่มีอำนาจไม่ต่างอะไรกับฮ่องเต้เช่นกัน และที่สำคัญพวกเขาจะต้องมีบุตรสืบต่อให้กับฮ่องเต้ แคว้นหลงให้ได้ เรื่องนี้ก็จะสนุกมากนะคะ ตอนนี้เรากำลังแต่งประมาณสามตอนได้แล้วนะ เข้าไปอ่านกันได้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะรีวิวกุญแจเลยด้วยแล้วกันเนาะ โอเค ก็จะกดตรงขีฟ้าๆเลยเสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปดู แล้วก็จะได้รับชม โฆษณา โฆษณา ดูโฆษณาจบแล้วเราก็จะได้กุญแจ ก็รอไปนะ โฆษณา เกมบ้าง การ์ตูนบ้าง อะไรอย่างเงี้ยแหละ มันเป็น มันเป็นต้องแลกด้วย ด้วยการดูโฆษณาของเขาเราถึงจะได้แอป เราถึงจะได้กุญแจในแอปนะ อันนี้เป็นแอปของธัญวลัยนะคะ ทุกคนที่แบบ คนที่แบบว่าไม่รู้ว่าเอากุญแจมาจากไหน คือเอากุญแจจากนี้นะ เนี่ยเราก็ได้มาเรียบร้อย และถ้ามันขึ้นว่าชมคลิปวิดีโอเพื่อรับกุญแจฟรีก็เราก็คลิกเข้าไปเลย ก็จะดูโฆษณาไปอย่างนี้นะคะ ก็เราจะมารีวิวนิยายต่อ ถ้าได้รับกุญแจแล้ว โอเค ก็โฆษณาก็จะนานหน่อย นานหน่อย นานหน่อย อะไรอย่างนี้ โอเค โอเค เราก็จะได้กุญแจแล้ว แล้วเราก็กดดูอีกรอบนึง เผื่อมันจะมี อันนี้โฆษณาอะไร สแกนความรัก ตอนอายุยี่สิบหรอ ครอบครัว มีเด็กสามคน อะไรอะ แอปเหรอ ความรักในการตอนนี้สามสิบสองมีครอบครัวหนึ่งคนอ๋อเป็นแอปนี่เองแอปเหมือนสแกนลายนิ้วมือและดูดวง น่าจะใช่นะ น่าจะใช่แหละโอเค โอเคเราปิดนี่ไงโหได้เยอะเลยวันนี้โอเควันนี้พอแค่นี้แหละ เราจะมารีวิวนิยายกันต่อนะ เรื่องมันก็จะประมาณนี้นะข้าคือฮ่องเต้